จะเอา พรุ่งนี้เท่าไหร่อะ จะเอา โอ้เช็ด เช็ดละ เช็ดละ เฮ้ย เฮ้ยละ เฮ้ยละ
เนี่ยขนมจีนตากเอาโลด
เออ
โฟมอยู่ข้างล่าง
เออ
ใช้โฟมไม่ใช่อะไรหรอกกู
ขี้เกียจล้างใช่ไหม
นะถูกต้อง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละมึงหน้าเทศกาล มึงเหมือนอันนี้มันจะไหม้เลย
กินได้ทุกอย่างแต่ต้องค่อยๆหากินอย่าไป อันนี้มากมึงมึงเขาถ่ายวอ ไม่เขาเขาคิดว่า แต่ว่ามันต้องหาปลักเสียบ
เส้นหนึ่งก็ต่อปลั๊กใหม่ไง เส้นหนึ่งก็ต่อปลั๊กใหม่ไง นี่คือคนมีคู่เขาแต่งตัวคู่กันนะคะ ขาวดำ นี่ก็ขาวดำ ส่วนกูใส่เสื้อสีแดงค่ะ แล้วก็ปิ้งย่างต่อ แต่ว่าเอาไฟไว้ตรงนี้ก็ดีนะ มันมองเห็นเมื่อกี้ มันชัด มันดีมากเลย
วันนี้มันพันหลาย เปลี่ยน เอาที่อันนี้มันไม่เห็นเปลี่ยนเลยใช่ไหม มันไปปรับ
ก็เราไปปรับไง
ทันว่ะ
ดูเขาเตรียมพร็อพมานะคะ
อีหยังนี่ อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มัน
เออ
มัน
พ่อเก็บหมด
นี่ไง
แดนเซอร์
เออมาไล่
ตกแล้ว
เอาคือว่ามาจากกาฬสินธุ์แต่เป็นเพื่อนคุณ
นี่ไงอายมึงเอาสีไหน
หาเขาให้แม่
เม
นี่ไง อ่ะ
มึงกับเปล่าน้องวันอ่ะ กูเมื่อยเด้
เมื่อก่อนชีวิตไม่ค่อยจะสนจะแค่อะไรที่มี
โอ้ย
ก็ไว้โทรหาพูดคุยถึงคนห่างไกล แต่เมื่อวันนี้ไม่รู้ใจฉันเป็นอะไร
ไงเพื่อนมาแล้ว มึงกูต้องถ่ายยายก่อน
เพื่อนอะไร
เพื่อนเพื่อน
แล้วมันชอบถ่ายแต่กูนะ
เนี่ยเออใช่ถ่ายมันดิแล้วมันไปนั่งอยู่ตรงนั้นดูดิ นั่งก่อนเด้อหายใจ
เขาเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรนะ เอามามาแม่แปลมาให้ลูก มีทิชชู่ไหมมึง
มี
จ๋า
น้อยเดียว
เธอล็อกรถหน่อยไม่เปิด
ของสู
คนล็อกไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็ดับป่ะแม่
หาเสือตัวใหญ่ๆมาใส่ที่ห้องน่ะ
สู่
ที่เฮ็ดให้ทุนน้อยลงไปเองดอก
มีไฟเด้ ใส่ละ
พอกใหม่พอกใหม่
นี่ไง
เปิดไหนทำไมกูเปิดไม่ติดวะของกู
อันนี้คือการเป็นความนอนแล้ว
เฮ้ยของกูของกูได้ไม่ติดว่ะ
เปิด มันเปิด
เอ่อ
มันเปิดตรงไหน
หรือว่ากลับบ้านด้วย
อ้าวทำไมไม่ติดซื้อมาเมื่อ
เจ้าภาพ
เออ
วาน
อ๋อ ต้องดึงอันนี้ออกไง ดึงอันขาวๆออก ดึงออกยัง อันขาวๆเนี่ย เนี่ย ดึงอันขาวๆออก
ไม่จริงเขาก็
ไหน
นี่แหม
วน ตลอด
อันขาวๆนี่แหม
คนนั่งลูก
นี่แล้วก็เปิดใหม่
อ๋อ
เปิดใหม่ดิ
ตัวไหนพี่
นั่นไง
นี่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 อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้
สีทรงแห้งเด้
ย
เฮ็ดเฮ็ดอย่างพี่
กูเมื่อยเด้
โกดังสลิง
ก็ทรงสาดอะไอ้
ไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นสายส่ง
ป๋าลำโพงโตบอกแกแหม่
อุ้ยคิดถึงอีนิมว่ะ
ลั่นจากหน่อยนะ
อืม
คิดฮอดอีนิมว่ะ
กำลังกำลังหาคนเลือกเพลงอยู่
จังจังลั่นใจช่วง
จะดึงออก
ไม่สิติดให้
จังบดาเปิดจังหวะ
จะดึงอันนี้ออกเฉยๆ
ไม่ได้กาฬสินธุ์เลยบอก
มึง มึง
มาตามบ้านเอียงก่อน
ไปอยู่ในที่มืดๆอ่ะมันตลกมากเลยเมื่อกี้
มันเป็นแอร์ข้างในหรือเปล่า
แม่นค่ะ
น้องเกียร์เป็นแอร์
เขามากันแบบ
รู้จักจะเมียดแอร์พูดจักน้องเกลือ
ลุคขาวดำเนาะ
เอาเกิด
คนมีคู่เนี่ย
นั่นล่ะบ้านหนองน้ำใสผู้หญิงลายไหม
เดี๋ยวค่อยถ่าย
งานนี่ผู้หญิงลายก็เลยหาแนวกินง่ายเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาก็เอาเยี่ยเตี้ยมึงเป็นนางไก่แท้
มึงขยับมาดิ
น้ำมึงก็บอกเอาเตี้ยมนั่งนี่
ห้องบท ห้องบทข่อยพาตัว
มึงอ่ะ
ผู้ชายกับห้องกัน
ฮะ จับฉลากกัน
จะกินแบบไหนแล้ว
เธอมาบอกฉันเนาะ
แถมหลอดพร้อม
คดีผ้าซื้อกับตางูเห่ามาไหม
ไล่มาตั้งแต่ฝั่งโน้น
ไล่ตั้งแต่ฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นไล่มาเรื่อย
กูว่าฮาดีนะ
เออ
ถ้าฝนสามรอบมัน
เอา
ในของจับ
ไอ้ของตัวเอง อันนี้ก็ไม่ได้ เอ ทำไมแกเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่ขอจับไป
เร็วเร็วเร็ว
มา ต้องจับยังไงทีเนี้ยได้แล้ว
จับพร้อมกันจับพร้อมกัน
จับพร้อมกัน <laughs> ได้แล้วนะ
เอาเดี๋ยวมันมันคือเปิดเหรอวะ เออ
เอ้ย
ดีๆเด้อมึง
เปิดเลยเด้อ
เออ
จะได้ของใครไหม
ไม่ก็
เออ
อันนี้
บอหน้าเป็นผู้จับให้
ให้น้ำจับให้แล้วเมื่อกี้ใช่
หน้าเป็นผู้จับ
อ๋อจำไม่ก็ได้อีกเดียว
ได้ของไอ
ได้ของอายเย้
เออ
เอาเอาไปคนแรก เปิดเปิด เปิดไปทีละคน แล้วพี่ต้อเปิด
เย้
ไปเปิดก้อนบ่
เว้ยสวย
เปิดเลย
คือว่ามีหมอบกันวะ
เอาให้แล้วไงเมื่อกี้
เปิดเลย
เดี๋ยวเดิมแม็กแม็กมะนาพวก
รวบรัด นี่มาเบิดเนี่ย
นี่นี่แม่
แกงเส้นอย่างว่าแปดหัวบางทีนั่นนะ
ว่าอยากกิน ว่าอยากกิน ผมย่านมียังตามกลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
หัวใจ
ผมย่านมียังตามกลับบ้านนะ
ไม่ครับ
ต่อได้ของขวัญ
ของขวัญ
อ๋ออยู่บนรถ
ไอ้ขวัญเอาไหม
จับของขวัญได้ของขวัญ
ว่าเป็นยังดอกตามกลับบ้านกับกลับกับน้ำปนดอก
อย่าไปบ้านกูเด้อ
เด้อ
ก็เป็นบ้านน้ำปนเหรอวะ
ไหน
กินทั้งขยะวะ
เอา
เฮ้ยเขากับเราด้วยล่ะเขากับเราอยู่
เดี๋ยว กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วแม่ขอคืนนะมีมีคนจองอยู่
หนัก ว่าของผมนะสิ่งที่มองบ่เห็นตามกลับมันบอกที่สิ่งที่มองเห็นได้เนี่ยสี่หาโตตามกลับบ้านเนี่ย
พูดนะสิหา
น่ากินมากเลย ไป
ต่อไป
ได้ของ
ต้น ของต้น
เฮ้ย
กูเห็นแล้วเมื่อกี้
คืออะไรอะมึงเอาดีๆนะ
เบียร์ขวดหนึ่งอยู่นี่หนึ่ง
ใส่ใน
อ้า
กัดโถ
เป็นอะไรที่ perfect มาก
ส่งมอบ
บ่แม่นหมอต้มมาม่า
มึงเอาไปต้มมาม่าได้เลย
เฮ้ยเอาไปใช้งานต่อได้ ไม่เสียของอะ
ต้มมาม่า
ของอีฝนยังไม่ทันออกอยู่
กูจะกินไอ้อ๋อกูมีหลอดกูมีหลอด ไปต่อไปค่ะ
ให้ของใครวะ
เอออันนี้ต้องใส่
น้องเต้
โอ๊ย ไม่งั้นเลยอะ
ไม่ เธอว่ามาจะบานเราดิ
ทั้งอะไรอะเต้ขนม
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน
เมืองมันแบบ มันเรียงขนาดมาเลยนะ มันเรียงขนาดมาเลยนะเนี่ย เนี่ย
พี่ฝนแน่เลย
ได้ของตัวเอง
แน่
หมดแน่เลย
ได้ของน้ มา ถือหน่อย ของกูอะแบ๊วเลยมึงเนี่ย ดูมันแบ๊วเลยนะไง
อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยกินง่ายเลยอันเนี้ย
กินได้เนี่ยกินง่ายเลย
บอกบอกถึงนิสัยแต่ละคน
อันนี้อันนี้ไม่ทำลายเพื่อนเลยอันเนี้ย
ที่เลยน่ารัก เนี่ยไม่ทำไร
อันนี้ไม่ทำลายเพื่อนเลยกินง่าย
บอกว่ากินง่ายไงง่ายสุดเอาแม่ง
มี ทั้งสองอัน
สมปรารถนามึงแล้วล่ะ
ขอให้ได้ ขอให้ได้ของกู
ให้ของญี่ปุ่น
เอามาให้มัน
อี
โอ้
มึงแก่เลย
อีขวานขวานเอาดิ
ไม่นี่เปล่า
ขวานเร็วๆดิ
แก่เลย
แม่หนูว่าจะไม่ได้ของมันแล้วเนี่ย
โอ้ย
ฉีกเลยได้ไหมนี่ฉีกเลยฉีกเลยโอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นผู้จับไห่วันบ่อนนะ ผู้จับไห่วัน
ใช่
แล้วต้องเอาเข่ามากินเลย
อะไรวะ
ชนแก้วได้เด้อแบบใส่แก้ว
อุ้ย
ป๊า
จูจนแบบไหน
คือก็สุดนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู reaction หน้าหน่อยจะเป็นยังไง
ขอดู
ป๊าด ป๊าด
ผู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ชนกันมึง
ขอโทษ ป๊าดใหญ่มาก
ตางูเห่า
ค่าฮอสองร้อยแต่ว่า
เก็ตเก็ต
ไปเลยจ้า
อันนี้อันนี้บอทำลายกันนะเนี่ย
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก กินด้วยกันเลย
ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ของแมวอันนี้ของหมา
แม่ได้เพิ่มอีกอันนึงแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเลยคน
พอดี
คนสุดท้ายคน
สุดท้าย
ซื้อซื้อยังก็
สุดท้าย
คือว่าต้น
พี่ต้อ
ต้นต้นนี่ครับ
เออ
อันนี้กินได้อยู่
ส่งมอบส่งมอบ
สบายสบาย
สบายสบายอ่ะ
อันนี้อันนี้สบายสบายกินได้อยู่
อย่าบอกนะถ้าได้เดี๋ยวจะไปใส่หมดนะถ้ากินหมดคนเดียวนะถ้าแบบนี้
มีกล่อง
ดีแล้วที่ว่าน้องมันจับได้แบบนี้กูกลัวน้องเขา
เอานิดเดียวนิดเดียว เอาไปต้มมาม่า
นี่ไง
อ่ะ เออ
โอ้ ยแบบ
เอ็นดูอ่ะ แล้วมาดูของกู
ดีดีแล้วที่ว่าต้นได้แบบนี้
ซอฟเกิน
เอา เจ้าทำไรผู้ใดเนี่ย
ว่าทำไปเออ
แต่คนอื่นคือทำไรเจ้าเนี่ย
อยากย้อนกลับเวลาขึ้นไปก็ซื้อไม่เนาะ
เออ
เดี๋ยวขอว่าในน้ำอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันของใช้ภายในบ้านอันนี้มันของใช้ภายในศาลพระภูมินะ มันคือแตกต่างงูนะ
ไหว ที่เขาวานั่นแหละ
เตรียมก็มูความมาเนี่ย
ดีนะว่าเป็นสีทอง
ใส่ภายในศาล
ดีนะว่าเป็นเงินอยู่เลย
มันไม่มีสีทองหาไม่เจอว่าจะเอาสีทองแล้ว
ของใส่ภายในศาลพระภูมิเนาะ
เฮีย ต้องใส่กินแน่ ใส่กินด้วย
ป๊า สภาพอ่ะ อุ้ยมึงอ่ะ มันเหมือนเยี่ยวเลย มันเหมือนเยี่ยวเลย
เอา
อันนั้นน่ะเหมือนน้ำหอม อันนั้นมันใส่น้ำหอมอ่ะ
เกี่ยวเธอไม่ใส่ ยูใส่เกี่ยวอ่ะ
อุ้ย
เอา
เอ็นดู
ใส่น้ำแข็ง
โอ้ย
เอาชนครับ
ชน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 ปูโดนชนปูโดน เอาไปแดกท้ายรูปท้ายแล้วไหม
เหี้ยกู ถ่ายแล้ว อุ้ยแต่
กินเลย เขาหอจากเทือไป
ถ้ากะผิดนี่หน้ามึงเปียกเลยนะวัน
เราต้องแข็งมีแต่ก้อนเลย
จินตนาการไม่จินตนาการ
เป็นตอนตอน
ไม่ต้องจินตนาการ
เพราะลากู
อนาถมาก
อร่อย
ได้อยู่
พี่โต้กับเต้ต้องชนแก้วกันนะ
วัดยกวัดยก
หมดแล้ว
แมวกลับมานะ
เออไม่
เกตยก
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา
ว่าน่ะ
จะสับจะสับแล้วจะตัดเองไหม
พัดยกก่อน
เอา สับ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 จ้าขออนุญาต
เอามึงซื้อก่อนได้ไหม
เอา ตัดเอาตัดบอตัดก็ได้เอาตัดแล้วคือตัดเลยเด้ได้ได้สีใดก็คือสีนั้นเด้
เออเออ เออ
หลับตาเลย
เอาตัดก็คือตัด เอออ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยแหม
สีนี้คืออะไรวะ เจอ
อ่ะ
สิ่งนี้ไม่รู้
สีนี้
เนี่ยก็ตัดเองนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โหเหี้ยเอ้ยทำไมทำไม ทำไมกู แล้ว
เอาเร็วๆปวดเยี่ยว
แล้ว
จะสับเองก็
ทำไมอ่ะ
ตัดเอง
ว่า
เล่าเรื่องน่าอายที่สุดหรือโดน
เอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะเมืองทำไมกูอีกแล้ว
กันมาก
แต่เราสบาย
เอาดิสนิทกันมาก
ตาย
มึงพวกกูสนิทกันมากขอแก้วหน่อยพะนะ
มามึง
ทำไมต้องเปิดแฟลชด้วย
จะสนิทกันหรือเปล่า
เอาสีสนิทหรือสียกอ๋อ
งแม่มึงสนิททำไมกูไม่โดนแบบนี้บ้าง
ฮะ
จะจะสนิทหรือจะยก
หอมแก้มคนทางซ้ายอย่างนี้ไหม
จะจะสนิทหรือจะยก
ก้อนบอกเลยกันบ่แลบ่เลียว บ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียว ถามเจ้าของ
คำเดียวคำเดียวเขาไปนั่งก่อน
เอาว่าเอา
เออ เออ อะไรนะ ถามอะไรอ่ะ ง่วงจริงมึง ปกติกูก็ไม่ได้นอนดึกอ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วดูแม่มาทำเอ็นดูอ่ะ แล้วไม่เอาป้ายออก แพ็คต้มหยัง ไม่ต้มนมเพราะว่าท่านี่ไม่เห็นกล้วยแล้วกล้วยมันจะเน่า เพราะว่าเขามีแป้งบัตรสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว มีนมพอดีต้องซื้อ เอากินกาแฟแล้วอ่ะจะกินก็อาบไปก็ เสร็จแล้ว เป็นการเก็บแบบ ลวกๆ เก็บแบบว่าได้กวาดพื้นเฉยๆอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ก็ยังไม่ได้พับ เดี๋ยวจะต้องพับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำ เดี๋ยวเราจะไปทำ ขนมกันนะคะ เพราะว่า กล้วยมันจะเน่า เออ เราจะไปทำขนมกัน เออ ใช่ พูดไปแล้ว อืม แล้วก็จะไปเลี้ยงวัว ปกติเลยวันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็ เป็นปีใหม่ที่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตอนแรกคลิปที่ลงไปล่าสุดเราบอกว่าเราว่างงานใช่ไหม แล้วมันมีช่วงแกปที่หายไปก็คือเราอะไปทำงานเว้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่างงานแล้วเพราะออกมาแล้วนะคะ เป็นการทำงานที่ไม่คิดว่า ตัวเองจะแบบเออออกมาเร็วขนาดนี้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปทำขนมกันแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวมากจริงๆ โอเค หลายอย่างเลยเนี่ย
ครับ
น่ากินของจ้ะ โอเค เราเก็บของบนบ้านอะไรเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ นี่ก็คือกล้วยที่ เราจะทำกันนะคะ ก็คือน้องแบบไม่ไหวแล้ว โอเค เราจะทำกันแบบเร็วๆนะ เดี๋ยวเราจะ แปะสูตรแล้วก็บอกพิกัดว่าเอามาจากไหนนะคะ ก็เอามาจากช่องนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำ เอ่อเค้กออกมาที่แบบง่ายๆสำหรับคนที่ทำไม่เป็น ซึ่งสามารถทำได้อะไรเงี้ยเออแต่เราอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบเหมือนของเขานะ เพราะว่า เอาเท่าที่มีอะไรเงี้ยเออเอาของเท่าที่ตัวเองมี แป้งเยอะไปเนี่ยเดี๋ยว
โดนแพงไงความหมาย
อ๋อ
แต่ว่ากับขานั่นก็ใส่ได้แล้วปลูกไว้อย่างเดียวหรอวะ
อืม
ก็ปลูกไว้ได้แค่อย่างเดียว
อ้างอะเนาะ
มันเป็นทางภูเขาเนาะ
อืม
ภูเขาสุดยอดอ่ะถ้าไปท่ายในโคตรดี
แม่นบ่ รถหลายปะ
เดี๋ยว ฮะ
รถหลายปะ
สายตอนไป เออ
หน่อยหน่อยยี่ดี
มันแพงก็สายมาอีก
แต่ว่าแป้งมันแสบ
แซ่บ
อีกข้อนึงกินแล้วเดี๋ยวเมื่อวานเอา
ฮะ
เอาแผ่นนี้ไม่จักแผ่นนี่
กูอดไปได้ด้วยอัน
<laughs> เอาแล้วอมมาแล้ว
เนี่ย
อืม
ออกมา
เออ จึงตื่นมาแล้วก่อนเลย
ออกมา เออน้ำน้ำเออเออ
อืมให้เกือบ
ออกมา
เนี่ยเอาเฮ้ย อย่าทำแบบนี้ เกือบเหมือน ทำไมน้องฉันพาฉันมาทำอะไรแบบนี้ พระเจ้าช่วยอ่ะ
เอองานสบายเลย
เอาทางหน้ามาถือวะ
อันนี้เอาคนละอันพอดี
เออหักมา เอาใหม่ตีงัว ได้ป่ะเดี๋ยวนี้
มาเลยเลย
เอาช่องนี้ ช่องนี้อย่างว่าจะใส่
เอาไว้ที่สองให้
ช่องนี้อย่างวะ ขนมเสร็จแล้ว อ้า อ้า ร้อน ร้อนข้างหลังอะ ร้อน ใส่ช็อกโกแลตข้างในนะ ชิม มาชิม มาชิม เห็นหน้าไหม ไม่รู้ เห็นหน้าไหม ฝั่งนี้แล้วกัน เห็นหน้าไหมไม่รู้
โอ้ยอาบน้ำได้บ่น้อง นี่ช่วยสิช่วยสิออก นะคะ
ใส่นมเยอะเกินแน่ๆเลย
เด็ก
เพราะว่าไงเห็นว่าน้ำมันมันหน่อย
อืม รสชาติเลยบ่ แซ่บแซ่บอม จ่ายให้แล้วแล้วแซ่บ
อันนี้อีกอันหนึ่ง น้องเพิ่งออกมาเลยอยู่ความ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็คือวันที่สามนะคะ ที่เราได้ทำการวอล์ก ได้ทำการถ่ายคลิปมาปีใหม่ ซึ่งเป็นปีใหม่ที่ยุ่งมากๆ คือ ที่จริงเรากะจะจบคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่า มันหลายอย่างอะแก เออ ฉันทำขนมใช่ไหม แล้วก็นู่นนี่นั่น แล้วก็มี มีคนมาบ้านอะไรเงี้ย เออ แล้วมันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีอะไรเงี้ย เออ ฉันก็มีความเขินถึงแม้จะเป็นบ้านตัวเอง แต่ก็มันมีแขกอะเนาะ โอเค เรามาอวยพรกันดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม หรือคลิปจะนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แบบ มีแต่ความสุขตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ รวมทั้งตัวเราด้วย <laughs> ก็ขอให้เป็นปีที่ดี มากๆ ขอให้พบเจอแต่ผู้คนที่เขา ดีกับเรา เอ็นดูเรา พบเจอแต่เหตุการณ์ที่ดีต่อใจ หรือถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี สาธุนะคะ <laughs> ยังไงก็ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ เออ มันก็เป็นคลิปแบบงงๆเนาะ เพราะว่า ปีนี้มัน มันเป็นปีที่เราเพิ่งเคยไปสังสรรค์กับเพื่อน กลุ่ม กลุ่มมัธยมอ่ะ เออ ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาบ้านก็ งงๆอะไรเงี้ย คือทุกคนออกไปสังสรรค์กันหมดแล้วกลับมาบ้านแล้วมันเลยแบบเป็นอินเอียนของกินเลย ก็เลยไม่ได้แบบว่ามีอะไรอยู่ที่บ้านสักเท่าไหร่เป็นการ ใช้ ชีวิตแบบปกติเลยอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้มีกินเลี้ยงกันแบบเป็นกิจลักษณะเหมือนทุกๆปีที่แบบอาจจะเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นปีที่แปลกใหม่อีกปีหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเออเราไม่ค่อยได้ไปแบบแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้ อยู่แต่บ้านอยู่แต่เนี่ยมาแต่นาแบบเนี้ย เออ เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า และอ้ออย่างนึงคือ หวังว่าปีนี้จะได้ไปเที่ยวมากขึ้น อย่างน้อยๆอะถ้าเข้าป่าก็ขอให้ได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ขอให้มีคอนเสิร์ตอีกสักหนึ่งคอนเสิร์ตที่ได้ไปอะไรเงี้ย เออ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ไม่มีงานแล้วจะเอาเงินจากไหน <laughs> โอ้ นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ พอถึงเวลาเดี๋ยว ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป ก็แล้วกัน โอเคค่ะ จบทริปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ